สวัสดีค่ะ วิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ เรื่องการสร้างทางเลือกในการแก้ปัญหาค่ะ เรามาดูกันเลยว่าวันนี้มีจุดประสงค์อะไรบ้าง ข้อที่1นะคะ วัตถุประสงค์คือ นักเรียนวิเคราะห์ปัญหาและสร้างทางเลือกในการแก้ปัญหา 2 นักเรียนประมวลผลข้อมูลเพื่อใช้ในการแก้ปัญหาค่ะ ก่อนอื่นเรามาสำรวจความรู้ก่อนเรียนกันก่อน จากรูปภาพนักเรียนเห็นเด็กๆกำลังเล่นฟุตบอลกันอยู่ใช่ไหมคะ นักเรียนเคยเล่นกีฬาในโรงเรียนหรือเปล่าคะ กีฬาที่คุณครูพูดถึงอาจจะเป็นฟุตบอล บาสเกตบอล หรือว่าวอลเลย์บอลก็ได้ค่ะ แล้วในระหว่างการเล่นนักเรียนเคยพบเจอกับปัญหากางเกงขาดไหมคะ ปัญหาที่นักเรียนเจอกางเกงขาดเนี่ย นักเรียนจะมีวิธีการแก้ปัญหาได้อย่างไรคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เวลานักเรียนช่วยกันคิดแก้ปัญหาว่าถ้ากางเกงขาดนักเรียนจะแก้ปัญหาได้อย่างไร 30 วินาทีนะคะ เริ่มเลยค่ะ เหลือเวลา 10 วินาทีสุดท้ายนะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ นักเรียนช่วยคุณครูบอกหน่อยสิคะว่านักเรียนแก้ปัญหาอย่างไร ใช่แล้วค่ะ เช่น นักเรียนอาจจะเปลี่ยนกางเกงตัวใหม่ดีไหมคะ ถ้า นักเรียนมีกางเกงอีกตัวหนึ่งนะคะ แต่ถ้านักเรียนไม่มีกางเกง มาสำรองล่ะคะ นักเรียนจะแก้ปัญหาอย่างไรดี นักเรียนอาจจะซื้อกางเกงตัวใหม่มาเปลี่ยนใช่ไหมคะ แต่นักเรียนก็ต้องดูอีกว่าในสหกรณ์โรงเรียนเนี่ยมีกางเกงขายหรือไม่ ถ้าไม่มีนักเรียนก็ไม่สามารถซื้อตัวใหม่ได้ ใช่แล้วค่ะ อีกวิธีหนึ่งก็คือนักเรียนอาจจะ เย็บซ่อมแซมเองนั่นเอง นักเรียนอาจจะไปยืมเข็มกับด้ายในห้องการงานอาชีพ เพื่อที่จะซ่อมกางเกงที่ขาดได้เช่นเดียวกันค่ะ เห็นไหมคะ ปัญหาหนึ่งปัญหา นักเรียนมีทางเลือกหลากหลาย ในการแก้ปัญหา แต่ขึ้นอยู่กับว่าเงื่อนไขตามสถานการณ์นั้นๆ มี อย่างไรบ้างนั่นเองวันนี้คุณครูมีสถานการณ์หนึ่งสถานการณ์มาให้นักเรียนช่วยคุณครูแก้ปัญหา ในใบงานที่1 กระเช้าของขวัญคุณยาย สถานการณ์มีอยู่ว่าในช่วงนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่นะคะ แล้วนักเรียนวางแผนกับครอบครัวจะไปเยี่ยมคุณยายกัน ซึ่งมีงบประมาณในการซื้อของขวัญจำนวน 1,000 บาทนั่นเอง แต่ถ้านำเงินจำนวนนี้ไปซื้อกระเช้าของขวัญสำเร็จรูป จะได้ของไม่ตรงตามความต้องการนั่นเอง เช่น ราคาสินค้าอาจจะเกิน 1,000 บาท หรือของในกระเช้านั้นไม่ตรงตามความต้องการของนักเรียนนั่นเองค่ะ นักเรียนจึงตกลงกับครอบครัวว่าจะจัดกระเช้าเองนะคะ โดยมีงบประมาณ 1,000 บาท จากสถานการณ์ที่คุณครูเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ ให้นักเรียนช่วยเลือกชนิดสินค้า และจำนวนที่ต้องการให้อยู่ภายในวงเงินที่กำหนด พร้อมทั้งบอกเหตุผลในการเลือกสินค้าแต่ละชนิด โดยมีสินค้าให้เลือกดังต่อไปนี้ค่ะ น้ำผลไม้ราคา 65 บาท นมจืดราคา 25 บาท ซุปไก่สกัดราคา 55 บาท รังนกราคา 93 บาท มันฝรั่งแผ่นทอดกรอบราคา 49 บาท ลูกพรุนอบแห้งราคา 235 บาท กาแฟผงสำเร็จรูปราคา 119 บาท ชาผงราคา 240 บาท ข้าวกล้องหอมมะลิราคา 155 บาท คุกกี้ราคา 159 บาท ขิงผงราคา 110 บาท น้ำตาลทรายราคา 25 บาท กระเช้าราคา 120 บาท โบผูกของขวัญราคา 55 บาท สำหรับ 2 ชิ้นสุดท้ายนี้ นักเรียนอาจจะต้องเลือกซื้อด้วยนะคะ เพราะว่ากระเช้าใช้สำหรับใส่สินค้าต่างๆ เป็นของขวัญให้คุณยายนะคะ สำหรับโบผูกของขวัญนักเรียนอาจจะเลือกหรือไม่เลือกก็ได้ค่ะ มาดูที่ใบงานกันเลยค่ะ ส่วนของใบงาน จะสามารถเลือกสินค้าใส่เข้าไปในกระเช้าของคุณยายได้ทั้งหมด 10 ชนิดค่ะ นักเรียนอาจจะใส่ครบทั้ง 10 ชนิดเลย หรืออาจจะไม่ครบก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขก็คือ ไม่เกินงบประมาณที่เรากำหนดไว้คือ 1,000 บาทนะคะ ในส่วนของการเขียนรายละเอียดนะคะ ประกอบไปด้วย 1 ตัวอย่างในบรรทัดที่ 1 ก็คือ ชื่อของสินค้านะคะ ถ้าเราเลือกสินค้าชนิดใดเราก็เติมชื่อลงไปในบริเวณตรงนี้นะคะ ต่อไปในส่วนของราคาต่อชิ้น ข้อมูลที่คุณครูเพิ่งอ่านไปเมื่อสักครู่นี้ก็จะมีราคาต่อชิ้นกำหนดไว้ให้นักเรียนแล้วนะคะจำนวนชิ้นที่เรียนต้องการจะซื้อนะคะ และรวมราคาทั้งหมดว่า สินค้าเนี่ยเราซื้อไปทั้งหมดกี่ชิ้น รวมแล้วเป็นเงินเท่าไหร่ เราก็ใส่ลงไปในช่องนี้นะคะ และบรรทัดที่ 2 ในช่องเหตุผลที่เลือก นักเรียนก็เขียนเหตุผลไปว่านักเรียนเลือกสินค้าชิ้นนั้นเพราะว่าอะไรนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คุณครูเลือกน้ำผลไม้ ซึ่งมีราคา 65 บาทนะคะ คุณครูก็เติมข้อความลงไปในข้อที่ 1 คือน้ำผลไม้ค่ะ ราคาต่อชิ้นก็มีอยู่แล้วในข้อมูลด้านล่างนะคะ ก็คือ 65 บาทนะคะ ต่อไปจำนวนชิ้นที่คุณครูเลือกก็คือ 1 ชิ้นค่ะ รวมแล้วน้ำผลไม้เนี่ยคุณครูต้องใช้เงินทั้งหมด 65 บาท คุณครูก็เติม 65 ลงไปในราคารวมค่ะ เหตุผลที่เลือกน้ำผลไม้คือช่วยบำรุงผิวพรรณให้กับคุณยายนั่นเองนะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่ 1 ต่อไปตัวอย่างที่ 2 คุณครูเลือกนมจืดมีราคา 25 บาทค่ะ ในสินค้าชนิดที่ 2 คุณครูก็เติมนมจืดลงไปค่ะ ราคาต่อชิ้นคือ 25 บาทค่ะ จำนวนชิ้นทั้งหมด 4 ชิ้นค่ะ เพราะฉะนั้นราคารวมของนมจืดก็ต้องเป็น 100 บาทค่ะ เหตุผลที่เลือกนมจืดก็คือเสริมความแข็งแรงของกระดูกและฟัน อันนี้คือตัวอย่างที่คุณครูสมมุติให้นักเรียนนะคะ แต่นักเรียนจะสังเกตว่าราคาของสินค้าชนิดที่ 1 รวมกับชนิดที่ 2 อยู่ในช่วง 165 บาท ซึ่งยังไม่ถึง 1,000 บาทที่เรากำหนดงบประมาณไว้นะคะ ซึ่งเราสามารถเลือกสินค้าได้อีกหลายชนิดเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนคิดนะคะ วิเคราะห์ว่าเราจะนำสินค้าอะไรบ้าง เพื่อใส่กระเช้าไปเป็นของขวัญให้กับคุณยายค่ะ ซึ่งสินค้าทั้งหมดนี้รวมกัน อาจจะมีราคาใกล้เคียงกับ 1,000 บาทมากที่สุดนะคะ แต่จะต้องไม่เกิน 1,000 บาทนั่นเองค่ะ นักเรียนอย่าลืมนะคะว่ากระเช้าของขวัญของคุณยาย ที่นักเรียนเลือกจะต้องมีราคาไม่เกิน 1,000 บาท และภายในกระเช้านั้นรวมไปถึงกระเช้าด้วยนะคะ จะต้องบอกเหตุผลคุณครูได้ว่าเหตุผลที่เรียนเลือกสินค้าชนิดนั้นไปเป็นของขวัญให้คุณยายคืออะไรบ้างนั่นเองนะคะ หลังจากนี้ให้เรียนทำแบบฝึกหัดใบงานที่ 1 ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาประมาณ ครึ่งชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงหลังจากนี้ก็ได้นะคะ นักเรียนอย่าลืมว่าทางเลือกของนักเรียนเนี่ยมีหลากหลายทางนะคะ แต่อย่าลืมเงื่อนไขที่เราตกลงกันไว้ค่ะ คือราคาของกระเช้าของขวัญที่จะไปฝากคุณยายนั้นจะต้องไม่เกิน 1,000 บาทค่ะ สิ่งสุดท้ายนะคะที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้คือสิ่งที่เรียนได้จากการเรียนรู้ ข้อที่ 1 เลยนะคะ ปัญหา 1 ปัญหานั้นอาจจะมีทางเลือกในการแก้ปัญหาได้หลากหลายวิธี ซึ่งการที่เราจะเลือกวิธีในการแก้ปัญหาที่เหมาะสมนั้นขึ้นอยู่กับข้อมูลหรือว่าเงื่อนไขและเหตุผลที่มีอยู่ในขณะนั้นนะคะ การตัดสินใจที่ดีเนี่ยจะต้องมีการหาข้อมูลอย่างครบถ้วนค่ะ วิเคราะห์ผลให้ตรงกับจุดประสงค์ที่เรากำหนดไว้นั่นเองค่ะ วันนี้วิชาวิทยาการคำนวณนะคะ จบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้ครั้งต่อไปเราค่อยมาเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในใบงานที่ 2 นะคะ บ๊ายบาย